สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูนะคะปลากระพงสะบัดก้างนะคะ อันดับแรกเราจะมา แล่เนื้อปลากระพงนะคะแล่เสร็จนะคะ เราจะมาหั่นเนาะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ ๆนะคะ เวลาทอดออกมามันจะได้สวยงามนะคะ ทีนี้ก็มาคลุกด้วยรสดีค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้านะคะ แล้วเราก็จะไปทอดในน้ำมันร้อนเนาะใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อที่จะเนื้อปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ทีนี้เราก็จะทอดให้เหลืองเนาะทอดให้เหลืองเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ เราก็จะทอดหัวทอดก้างนะคะ แล้วก็หน้าตาได้ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็จัดจานรอเนาะอันดับต่อไปเราก็จะมาโขลกพริกค่ะ กระชายกระเทียมนะคะเข้าด้วยกันค่ะ นี่ก็คือเครื่องเคียงที่เราต้องใส่นะคะ และทีนี้ก็เราก็มาดูเครื่องปรุงต่อไปค่ะซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำมันหอยค่ะรสดีนะคะ น้ำปลาไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่ามันรู้สึกจะเค็มหน่อยอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็มาตั้งกระทะใส่พริกลงไปค่ะ ปรุงรสเนาะตามชอบเลยค่ะ น้ำตาลทรายรสดีเนาะซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ พริกที่ต้องใส่เนาะจะได้สีสันสวยงาม แล้วก็ตามด้วยกระเพราใบมะกรูดนะคะ ผัดคล้ายๆ ผัดกะเพราอะค่ะ แต่ว่าเครื่องเคียงที่เราต้องใส่เยอะหน่อยเนาะเป็นสมุนไพรเยอะๆเนี่ยก็คือเสร็จแล้วค่ะราดลงบนตัวปลาเนาะหน้าตาสีสันสวยงามมากนะคะ วันนี้เสนอเมนูปลากระพงสะบัดก้างนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ